สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นคลิปที่เราจะสอนทำให้คนไหนที่ไม่เคยหาปุ่มกดไลค์ไม่เจอเนาะ หาปุ่มกดไลค์ไม่เจอใน YouTube แนวตั้งแบบใหม่นะ มันจะไม่เหมือนกันกับไอใน iPad นะคะใน iPad มันก็จะเป็นอีกแบบ แต่ว่าในโทรศัพท์ ถ้าเพื่อนๆขึ้น YouTube แบบแนวตั้งนะคะ บางคนก็จะไม่รู้ว่าที่กดไลค์ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยจะอยู่หัวมุมถ้าเป็นเครื่องโทรศัพท์ Android เอ้ย iOS เนาะจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกเครื่องอาจจะเป็นแบบนี้นะ นับหนึ่งสองสามจุดไข่ปลาตรงนี้พอเราจิ้มขึ้นมา มันก็จะเป็นกดไลค์นี่กดไลค์ศูนย์ love นะคะ นี่นี่นะคะ อันนี้คือเราไลฟ์สดไลฟ์สดช่องรวยไม่เลิกนะคะ ไลฟ์สดแบบทำคลิปให้ดูนะคะ <laughs> ไลฟ์สดแบบทำคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ แนวใหม่นะคะ ที่จากบางคนคนจะหาไม่เจอเลยว่า ที่กดไลค์กด love อยู่ตรงไหนนี่นะคะ มุมมุมมุมนี้ค่ะ มุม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 นี้นะคะ นี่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 พอเราจิ้มมันก็จะเป็นหนึ่งไลค์หนึ่ง love นะคะ เนี่ย อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นของรุ่นแบบใหม่นะคะ แนวตั้งแนวตั้งนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะของเครื่องนี้ ส่วน อันนี้อันนั้นวางแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น iPad แบบ iPad ถ้าอยู่ใน iPad นะ มันก็จะอยู่ที่เดิมค่ะ ถ้าจะไม่เปลี่ยนถ้าเป็น iPad นะ ก็จะอยู่ที่เดิมเนี่ยกด love กดไลค์เขาก็จะไม่มีมุมมุมหัวมุมนี้นะเขาจะไม่มีหัวมุมแบบนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นที่ iPad อันนี้เราก็ทำจากคลิปจริงเลยนะคะอันนี้นะคะ นี่ ถ้าเป็นใน iPad ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่โทรศัพท์ก็จะดูยากหน่อยนะคะ บางคนก็ไม่รู้เลยว่าไอ้จุดไอ้กด love กดไลค์อยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์ของเราเองนี่ชึบมันก็จะขึ้นมา เห็นไหมคะนี่ อันนี้คือทำไลฟ์สดจากเครื่องโน้นให้ดูเลยนะคะเนี่ยทำแบบนี้นะคะ เป็นอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์นะ แต่ถ้าเป็นคอมหรือว่า iPad ก็จะปกติอยู่ที่เดิมเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ หัวมุมมุมมุมนี้นะคะเนี่ยนี่นะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย